สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ ทาง กลับบ้านของคุณลุงครับมื้อนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนรถเป็นเรือครับผม น้ำท่าดีแห้งครับผม บ่ท่วมปานใดครับ ท่วมพอยุ่มๆครับผม ไม่มีที่ระบายนะครับผม ระบายไม่ทันนะครับ เนื่องจากมี บ้านเรือนอาคาร ก่อสร้างเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยถมที่กันนะครับ ที่เคยรองรับน้ำก็ จะกลายเป็นถนนแทนนะครับ <laughs> ที่ที่เขาถมที่แล้วก็ ไปเอาน้ำมันก็ไหลไปไม่ได้นะครับผมนี่คือซอยบ้านผมนะครับทุกคน ถ้าฝนตกหนักๆก็จะท่วมแบบนี้ทุกปีแล้วครับผม ใช้เวลาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงก็จะแห้งลงนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพเก็บไว้นะครับ อันนี้บ้าน เจ้านายนะครับ บ้านผมอยู่ตรงโน้นนะครับผม ผมจะลงยังไงเนาะนะครับต้องจอดรถนอกบ้านนะครับผม ไปได้ครับไปได้ครับ ท่วมไม่สูงเท่าไหร่ครับแค่ปิ่มๆถนนเองนะครับผม ไหลไปไม่ทันนะครับท่อระบายเล็กเป็นที่หนึ่งนะครับผม ล้นท่อระบายน้ำออกมานะครับเนี่ย บ้านเพื่อนบ้านนะครับก่อนที่ผมจะมาสร้างบ้านอยู่ที่นี่ผมก็ มาสำรวจก่อนนะครับว่าน้ำมันท่วมนะครับผมก็จะ ถมที่สูงขึ้นกว่าปกตินะครับโนนครับบ้านผมครับมีรถเก๋งจอดอยู่ข้างในครับผม นางงามกำลังจะมาเปิดประตูบ้านให้นะครับ นางงามคนสวยเปิดประตูบ้านให้นะครับผม ซูมไปดูนางงามครับ ชื่อ เปิดประตูเลยครับนางงามครับผม <laughs> น้ำท่วมบ้านครับ
จะซื้อพริกมาให้ไหม
ไม่ได้ดูลายเลยไปเดี๋ยวเอารถไปจอดรับไปซื้อ
เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อนนะ
จ้าจ้าจ้ามีเหรียญเยอะอยู่นี่เหรียญเต็มเลย เดี๋ยวจอดรถไปเทียบ มีเพื่อนมานะครับผม เดี๋ยวเอาไปซื้อของกันก่อนนะครับ ถ่ายเก็บไว้ดูครับ น้ำท่วมนะครับผม เดี๋ยว ถอยไปรับแม่บ้านซื้อกับข้าวหน่อยนะครับ ดีนะที่มีรถสูงครับ ถ้าไม่มีก็แย่เลยนะครับผม จริงจริงจริงถอยหลังสักหน่อยครับให้เพื่อนๆดู ตึงๆ นะครับ ถอยมาแล้วนะครับ ครับผมแค่นี้กันครับเพื่อนๆครับ เปิดกระจกลองดูหน่อยนะครับ ว้าว สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ ดูรอบๆครับเพื่อนๆครับ ถ่ายเก็บไว้เดี๋ยวลง YouTube ไว้นะครับ เอาไว้ดูครับ ดูล้อรถนะครับ
ที่บ้านยายก็ได้ยาย
แค่นี้ก่อนครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
อะไรอ่ะ